สวัสดีครับผมดีม
สวัสดีครับ ผมบอย
วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าเหรอพี่
เรื่องสมัยปีสองกูกับเพื่อนอีกสามคนตัดสินใจจะไปเที่ยวเกาะแถวภาคตะวันออกในช่วงปิดเทอม
ครับ
สมัยก่อนอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่มี พวกกูก็เลยจอง ผ่านรูปถ่ายตามใบปลิวโฆษณาที่มันแปะแปะไว้ในนิตยสารนะ
อ่า
แต่พอพวกกูไปถึงนะเชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย บ้านผีสิงชัดๆ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เออดิ หน้าบ้านเนี่ยหญ้าแม่งขึ้นรกรุงรัง แถมฝุ่นก็เต็มไปหมด
เป็นผมที่ไม่นอนแล้วนั่นน่ะ
ไม่ได้ดิ ก็จองไว้แล้วนี่หว่า จะให้ทำไง สักพักนะ ก็มีลุงคนหนึ่งที่เป็นผู้ดูแล เดินเมาเมามา เอากุญแจมาให้ แล้วก็บอกว่าถ้าจะกลับกันนะก็เอากุญแจใส่ตู้ไปรษณีย์ข้างหน้าบ้านไว้ละกันตรงรั้วนะ อย่าลืมด้วยนะ ไม่งั้นกูตามทวงถึงบ้าน
ดุจังวะพี่
เออ ในคืนนั้นน่ะ บ้านหลังนั้นน่ะมีอยู่สองห้อง แยกกัน กูนอนกับไอ้เชษส่วนไอ้อูไปนอนกับไอ้เล็ก
ครับ
พอตกดึกพวกเราก็สังสรรค์กันสนุกสนาน จนดึกตีอะไรแล้วก็ไม่รู้ กูไม่ไหว ก็เลยแอบไปนอนก่อน
ครับพี่
และคืนนั้นน่ะ ตอนที่กูนอนกูก็ปวดฉี่ขึ้นมา แต่กูไม่กล้าไปคนเดียว
เอ้าพี่
เออ กูก็เลยชวนไอ้เชษไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อน
อ่า เยี่ยมครับเยี่ยม
หันไปเขี่ยมัน เฮ้ยเชษไปกับกูหน่อยเด้ และไอ้เชษก็ลุกขึ้นมาไม่พูดไม่จา เดินมาซึมซึม
สงสัยจะง่วงมั้งพี่
เออ ตอนแรกกูก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วก็เดินลงไปเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน มีอยู่สองห้อง พอถึงห้องน้ำก็แยกย้ายกัน คนละห้อง
ครับ
หลังจากกูเสร็จกูก็ออกมารอไอ้เชษอยู่หน้าห้องน้ำ รู้สึกนานผิดปกติ กูก็เลยเคาะประตูเรียกมัน ไอ้เชษเป็นไงบ้างวะ เสร็จยังเนี่ย จะขึ้นแล้วง่วงแล้วเว้ย แต่กูก็ไม่ได้ยินเสียงมันตอบกลับมา
เฮ้ย
และตอนนั้นนะบรรยากาศแม่งก็ยิ่งน่ากลัวน่ากลัวอยู่ กูก็เลยเคาะประตูเรียกไอ้เชษแม่งอีกครั้งลั่นๆเลย
แล้วเป็นไงอะพี่
กูก็ได้ยินเสียงมันตอบกลับมา กูไม่ไป แม่งไอ้เหี้ยเป็นเสียงคนแก่ดังก้องทุกห้องน้ำเลย
เฮ้ยพี่แล้วแล้วเอาไงอะ
กูก็เลยจัดเกียร์มาวิ่งไปหาเพื่อนที่อยู่อีกห้องนึงเคาะประตูเรียกแม่งบอกเฮ้ยไปช่วยไอ้เชษหน่อยมันอยู่ในห้องน้ำเว้ย แต่พอไอ้เล็กเปิดประตูออกมา ชิบหาย
ชิบหายอะไรวะพี่
ไอ้เชษอะแม่งนอนอยู่กับไอ้เล็ก
เชี่ย
เออไอ้เชี่ยแล้วใครแม่งนอนอยู่ข้างกูแล้วไปห้องน้ำกับกูวะ